นะครับทีนี้เราก็มาเตรียม เครื่องตามเครื่องสำหรับการทำไก่ใต้น้ำนะครับก็ง่ายๆครับเมนู เครื่องแกงนะครับไม่ยากนะครับ อันดับแรกก็คือ รากผักชีนะครับ แล้วก็พริกไทยประมาณ1ช้อนชา เกลือดอกเกลือนะครับประมาณ1ช้อนชาก่อน กระเทียม ตะไคร้ ข่า แล้วก็ พริกแห้ง นะครับตามส่วนนี้ก่อนนะครับ เอาละฮะนี่แหละครับแล้วก็สิ่งที่เหลือที่จะต้องเติมนะครับก็คือพริกขี้หนูสดแต่วันนี้ผมจะใช้เป็นพริกเหลืองนะครับใช้4เม็ดนะครับ นี่คือพริกแกงที่สำหรับแกงเขาเรียกทำอะไรนะไก่ใต้น้ำหรือไม่ก็คั่วไก่นะครับคั่วไก่บ้านส่วนนี้เป็นหอมแดงนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับ เครื่องตำนี่คือถ้าเป็นเครื่อง ของการทำไก่ใต้น้ำนะครับหรือไม่ก็คั่วไก่บ้านนะครับเราจะตำหยาบนะครับ ไม่ได้ตำละเอียดเป็นเหมือนแกงนะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับผมเรียบร้อยแล้วครับ เครื่องแกงสำหรับทำไก่ใต้น้ำโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะครับผม